ชาวเน็ตว้าบอก ดินแดนได้มาด้วยชีวิตเรา ให้เราถอนตัวออกมาเป็นไปได้อย่างไร เลือดต้องตอบโต้ด้วยเลือดต่อเลือด ครับเนื้อหาเรื่องราว ที่จะนำคอมเมนต์มาอ่านในวันนี้ จากเรื่องราวข้อพิพาทระหว่างไทยกับรัฐว้าในประเทศเมียนมา ตามกระแสข่าวชาวเน็ตบนแพลตฟอร์ม Douyin ผ่านคลิปวิดีโอที่ท้าทายมากมาย กับการปั่นกระแสข่าวของชาวเน็ตว้า วันนี้วันที่ 18 ธันวาคม วันที่ชาวเน็ตใน Douyin ตั้งตารอ ดูว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร กับคอมเมนต์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นใน Douyin ครับคอมเมนต์ที่นำมาอ่านให้ฟังกันในวันนี้นำมาจากโพสต์ที่ระบุข้อความไว้ว่าดังนี้ครับ โพสต์แรกบอกว่า คนไทยขอให้เราถอนตัว ออกไปจากทางภาคเหนือประเทศไทย จะเป็นไปได้อย่างไร ดินแดนนี้เราได้มาด้วยการแลกชีวิตของเรามา คนไทยก็กลัวตัวเอง สโลแกนของพวกเราไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ถ้าโจมตีเราตอบโต้ แลกด้วยเลือดต่อเลือด อีกโพสต์ระบุหัวข้อความว่า ทหารไทยร้องไห้อำลาญาติเมื่อรู้ว่าออกมาสู้รบกับทหารรัฐว้า โพสต์ต่อมาระบุหัวข้อความว่า ประเทศไทยต้องการโจมตีรัฐว้าของเรา รัฐว้าของเรามีประชากร 600,000 คน และประเทศไทยมีประชากร 90 ล้านคน พวกเขาอายเกินไม่กล้าจะโจมตีรัฐว้าของเรา และอีกโพสต์ระบุหัวข้อความไว้ว่า กองทัพว้าได้ออกแถลงการปฏิเสธเรื่องนี้ ตามรายงานของสื่อไทยเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ที่บอกว่ากองทัพว้าที่ประจำการอยู่ที่ชายแดน ระหว่างรัฐฉานตะวันออกและประเทศไทย ได้ตกลงที่จะถอนตัวออกจากค่ายทหารในพื้นที่พิพาทและขอเวลาประมาณ 3 เดือน ในการถอนตัวให้เสร็จสิ้น ก่อนหน้านี้ตามที่สื่อไทยรายงานว่านั้นไม่เป็นความจริง ครับคอมเมนต์ที่นำมาอ่านให้ฟังมาจากโพสต์เหล่านี้ ลองมาฟังกันดูครับ ว่าชาวเน็ตจีนชาวเน็ตว้า พวกเขาพูดถึงไทยแบบไหน มองในเรื่องนี้กันอย่างไงบ้าง มีทั้งด้านบวกด้านลบมีครบทุกมุมมองเช่นเคย ฟังและวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองครับ ขอย้ำอีกนิดนะครับ ว่าช่องนี้บรรยายเสียงโดยปัญญาประดิษฐ์ทำคลิปมาให้คนที่มีสมองตามทันยุค ตามทันโลกตามทันเทคโนโลยีฟังกันครับ ไม่ได้ทำคลิปมาให้คนสมองกุ้ง หรือพวกกบในกะลาฟังครับ ใครไม่ชอบแนวนี้ ก็เลื่อนผ่านไปครับ พูดนอกเรื่องไปนิดหนึ่ง ขออภัยด้วยครับ ครับมาฟังมุมมองชาวเน็ตกันต่อครับ มุมมองชาวเน็ตท่านแรกครับ
เขาบอกว่าทหารไทยไม่กล้าต่อสู้กับรัฐว้า นี่เป็นเรื่องจริงเหรอ จากพม่า
มุมมองท่านต่อไปครับ
วันนี้วันที่ 18 แล้วพวกเขาเริ่มหรือยัง จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ไทยจุนยังไม่ตื่นรอ จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
รัฐว้าได้รับชัยชนะแล้ว จากเจ้อเจียง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ฉันเดาว่าทหารไทยฉี่รดกางเกงของเขา จากว่า IP ยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
นี่คือกลเกมของความเข้มแข็ง ของรัฐว้าอย่างแท้จริง จากว่า IP ยูนนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ประเทศไทยคือเพื่อนที่ดีของเรา ถ้ารัฐว้าไม่สู้ก็อย่าร้องไห้ จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ตราบใดที่เขาไม่เลือกที่จะดำเนินการใดๆ ก็อย่ากลัวที่จะต่อสู้กับพวกเขา จากว่า IP ยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
วันนี้วันที่ 18 และไม่มีการยิงปืน จากกวังตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
รัฐว้าไม่เคยหวั่นไหว ไม่เคยกลัวสงคราม จากว่า IP ยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ไม่เคยคาดหวังกับไทย คนไทยกลัวสงครามเอามากๆ จากพม่า
มุมมองท่านต่อไปครับ
อย่าคุยโม้ ก่อนที่จะบอกว่าคนอื่นจะไม่สู้ จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ขอสนับสนุนคนไทย ในการทำความดีนะคนไทย จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
เป็นไปไม่ได้ที่ชาวว้าจะไม่อพยพออกมา ประเทศไทยจะใช้มาตรการอย่างจริงจัง จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
พวกเราไม่ถอย และไทยก็ไม่กล้าสู้ จากว่า IP ยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
หนึ่งในแก๊งฉ้อโกงภาคเหนือเมียนมา พวกนี้สมควรโดนลงโทษ จากกวังตุ้ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันได้ยินมาว่า จะมีการอพยพออกมาภายใน3 เดือน จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ฉันหวังว่าพวกเราชาวว้าทุกคนจะสามัคคีกัน ทำเป้าหมายอันสูงสุดของเราได้สำเร็จ จากว่า IP ยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ถ้ารัฐว้ายุ่งกับจีน รัฐว้าจะถูกกวาดล้างอย่างมากที่สุดในครึ่งชั่วโมง เป็นเรื่องที่โชคดีที่พวกคุณไปทะเลาะกับคนไทย จากกวังตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
พวกคุณไม่เชื่อฟังใช่ไหม พวกคุณต้องการให้ตัดไฟและอินเทอร์เน็ตอีกครั้งใช่ไหม จากยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ฉันหวังว่าปากของพวกคุณ จะแข็งแกร่งเท่ากับชีวิตของคุณ จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
พวกคุณเก่งมาก พวกคุณยังไม่มีเครือข่ายเป็นของตัวเองกันเลย จากกวังตุ้ง
มุมมองท่านต่อมาครับ
ใช้เวลาเพียง3 ชั่วโมง ในการสลายจิตวิญญาณของชาติว้า อย่าเพิ่งรีบร้อน จากไหหนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
พวกว้าบังกำลังกลัวอยู่หรือเปล่า จากเจียงซี
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ตอนนี้ชาวว้ากลัวมากกลัวสู้ไม่ไหว ได้แค่เพียงสร้างกระแสตัวตนในโตอิน จากยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
มีการหลอกลวงมากมายในรัฐว้า พวกเขาทรมานคนจีนอย่างมากมาย จากซานตง
มุมมองท่านต่อไปครับ
แค่พวกแรงงานข้ามชาติ จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ฉันยินดีจะสู้เพื่อแผ่นดินรัฐว้า ฉันยอมเสียสละเพื่อรัฐว้า จากว่า IP ยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ไม่กลัวการเป็นทหารเหรอ ในสงครามคุณไม่ใช่คนเดียวที่จะตาย หลายๆ คนจะต้องตาย เมื่อไปถึงสนามรบ คุณและเขาจะแตกต่างกันออกไป จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ผู้ที่ต้องทนทุกข์ในสงคราม คือลูกหลานของประชาชนทั่วไป ควรจับมือเพื่อสันติภาพ จากยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
หากกลัวตายจงรีบวิ่งหนี จากว่า IP ยูนนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
วันนี้วันที่ 18 ตื่นมาก็ดูว่าจะชกกันหรือไม่ มันเงียบมาก จากกวางซี
มุมมองท่านต่อมาครับ
สงครามรูปแบบไหน พวกเราก็พร้อมจะสู้ จากว่า IP ยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
คลิปนี้ไม่ได้หมายความว่าคนคนหนึ่งจะขี้ขลาดในสนามรบ แต่ก็ได้หมายความว่าคนคนหนึ่งไม่เต็มใจที่จะละทิ้งคนที่รัก จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
สู้ไม่ได้ ทหารไทยอ่อนแอมาก จากเมียนมา
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ถ้าพวกเขากลัวตาย ทำไมไม่มาอยู่กับรัฐว่าเราล่ะ จากว่า IP ยูนนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
พม่าตอนเหนือ ดินแดนอวตารของชายลึกลับ จากฝูเจี้ยน
มุมมองท่านต่อมาครับ
กองทัพทหารไทยกลัวมาก จนฉี่รถออกมา จากเมียนมา
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ถ้าทหารเป็นแบบนี้ก่อนสงคราม เขาจะสู้สงครามครั้งนี้ได้อย่างไร เห็นความอ่อนแอก่อนสู้ จากหูเป่ย
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ถ้าทหารไทยเป็นแบบนี้ จะปราบรัฐว่าอันยิ่งใหญ่ของเราได้อย่างไร จากว่า IP ยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ทหารไทยคุกเข่าร้องไห้ ก่อนจะโจมตีรัฐว้าด้วยซ้ำ จากพม่า
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันระดมสมองเพื่อค้นหาวิดีโอจริงๆ แล้วทหารในวิดีโอนี้ ไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบันใด ๆ เลย จากฉงชิ่ง
มุมมองท่านต่อมาครับ
สงครามยังไม่เริ่ม และคนไทยก็กลัวจนร้องไห้ออกมา จากซานตง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฟันธงว่าไทยจะชนะแน่นอน ตอนนี้เมียนมาเล่นเกมลองดูก่อน ถ้าไม่ได้ผล หากไทยโจมตีจริงๆ เมียนมาจะให้พวกว่าจะถอยและยอมแพ้ ไทยมีคนมากกว่าและมีอาวุธที่ก้าวหน้ากว่า จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
หากพวกคุณคุยโวเรื่องชัยชนะ พวกคุณจะวิ่งเร็วกว่าอีกคน ในการต่อสู้จริง จากยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ว้าเท่าเจ้าเล แน่นอนว่าผลิตภัณฑ์ชั้นดีกำลังถูกส่งออก จากกวางสี
มุมมองท่านต่อไปครับ
ถึงจะมีสงคราม คนว่าของเราก็ไม่ร้องไห้เหมือนทหารไทย จากว่า IP ยูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ว่าในโตอิน ปากกล้าขาสั่นชนะอีกแล้ว จากฝูเจี้ยน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
คนว้าก็ชนะในสงครามเช่นกัน พวกเราชาวว้าไม่เคยเกรงกลัว จากว่า IP ยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ทหารประเทศไทย ขี้ขลาดมาก จาก เสฉวน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
อย่าแพร่ข่าวลือท้าทายสิ ฉันพูดไม่ออกเลย พวกคุณโพสต์เขียนคำโฆษณาวิดีโอแบบสุ่มมัว ระวังจะเกิดปัญหาสงครามในชีวิตจริงตามมา จาก ฮ่องกง
มุมมองท่านต่อไปครับ
พวกว้าใช้เวลาทั้งวัน เพื่อมองหาสถานะโอเวิร์ดบนอินเทอร์เน็ต จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
พวกเราคือรัฐว้า ตั้งแต่ฉันยังเล็กๆ ฉันไม่เคยกลัวความตายเลย พวกเรารัฐว้าชนะแน่นอนเอาหน้าทหารว้าสู้ๆ จากว้าไอพียูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
เซาไชน่า F3 ของเราสนับสนุนประเทศไทย ในการต่อสู้กับองค์กรฉ้อโกงในรัฐว้าของเมียนมา จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
คำพูดที่ว่าบางพูดก็ค่อนข้างดี แต่ไม่เหมาะที่จะรบกับประเทศไทย จากยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ก็ว่าพันปีที่ผ่านมา ชาวไดไม่เคยเอาชนะใครในสงคราม ชาวแบเมอร์ได้โจมตีเมืองหลวงได้หลายครั้ง จาก เสฉวน
มุมมองท่านต่อไปครับ
รัฐว้าไม่ใช่กลุ่มชาติพันธุ์บามา ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ว้า ในประวัติศาสตร์พวกเขาไม่เคยก่อตั้งประเทศ และเป็นชนเผ่าดึกดำบรรพ์มาโดยตลอด จากมณฑลเจียงซู
มุมมองท่านต่อมาครับ
ในรัฐว้าปัจจุบันรวมทั้งสิ้นมีอยู่ประมาณ 1.2 ล้านคน จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
พวกเราทหารรัฐว้า ไม่เคยก้มหัวคำนับต่อผู้อื่น จากว้าไอพียูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ว้าไม่ถอย ก็ได้หมายความว่าว้าจะสู้ จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
คงจะดีถ้าเรายอมสละดินแดนนี้ เพราะเราไม่อยากสูญเสียครอบครัวหรือเพื่อนฝูงไป จาก มาเลเซีย
มุมมองท่านต่อไปครับ
ในดูยินชาวว่าอันดับหนึ่งจริงๆ จากกวางสี
มุมมองท่านต่อมาครับ
ในดูยินรัฐว่าไม่มีคู่แข่ง จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ดูยินแอปอันดับหนึ่งของรัฐว่าของพม่าไปแล้ว จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ชาวว่าอย่าโพสสิ่งเหล่านี้ทุกวัน มันไม่มีประโยชน์อะไร มันกลับจะทำร้ายตัวเราเอง จากยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
พวกเราชาวว่ายอมถูกตัดหัวและหลั่งเลือด ดีกว่าเสียดินแดนใต้ฝ่าเท้าของเรา ด้วยความภาคเพียร ในความรู้สึกที่มีต่อรัฐว่าของเรา แม้ว่าอำนาจของประเทศจะถูกใช้กดขี่ข่มเหง เราก็ไม่อาจสั่นคลอนความเชื่อ ในการปกป้องรัฐว่าของเราได้ สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงคือเสียงของคนรัฐว้า จากว่าไอพียูนนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
นั่นคือคุณไม่สามารถเป็นตัวแทนของคนรัฐว้าได้ทั้งหมด ใครบ้างที่ไม่รักความสงบ คุณเป็นคนเดียวที่ชอบสงคราม จากว่าไอพียูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
เมื่อมีสงคราม คุณจะเป็นคนแรกที่หนี ปล่อยให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อต้องตายในสงคราม จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ประเทศไทย สามารถบดขยี้รัฐว้าได้ตามที่ไทยต้องการ จาก ลาว
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
สนับสนุนการปราบปรามของประเทศไทย จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านสุดท้ายครับ
พวกคุณว่ามีปากที่ทรงพลังมาก จากยูนนาน